ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาล 2/3 ในหน่วยหนูน้อยน่ารักนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปิงปองก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับกิจกรรมการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ยังคงเรียนในหน่วยเรื่องหนูน้อยน่ารักใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปิงปองก็มาสอนเด็กๆในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ไหนเด็กๆคนไหนอยากออกกำลังกายและอยากเต้นบ้างคะ ยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิคะ หูยเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ คุณครูปิงปองให้เด็กวอร์มร่างกายแล้วก็เตรียมความพร้อมกันก่อน ไปเตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ เด็กเรามาเตรียมความพร้อมกันเลยนะคะ โดยท่าที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยย่ำเท้าอยู่กับที่ 10 ครั้ง เริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆเก่งมากเลย ต่อไปเราไปท่าที่2กันเลยนะคะ ท่านี้คุณครูก็จะให้เด็กเนี่ยหมุนสะเอว10 ครั้ง ไปกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้วนะคะ ที่3ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กเนี่ยสะบัดมือขึ้นลงแบบนี้นะคะ แล้วก็นับให้จนถึง10นะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเตรียมความพร้อมไปเมื่อสักครู่นี้เด็กๆเหนื่อยไหมคะ เก่งมากเลยเด็กๆไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูปิงปองเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ และสำหรับเพลงที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเนี่ยก็มีชื่อว่าเพลง หนูน้อยมารยาทดีนะคะ ไหนสำหรับเด็กคนไหนที่ชอบเต้นแล้วก็ชอบออกกำลังกายนะคะ อย่าลืมลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมๆกับคุณครูปิงปองได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ
กิริยาสุภาพอ่อนหวานใช้เรียกขานเด็กๆที่ดี วาจาไพเราะสวัสดี ทุกครั้งที่มีโอกาสทักทายเด็กชายลงท้ายด้วยครับ เด็กหญิงก็รับตอบว่าค่ะได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป ไม่พูดเสียงดังเกินไป แล้วรู้จักใช้คำว่าขอบคุณขอโทษให้เป็นนิสัย หากทำให้ใครเดือดร้อนเคืองคุณ สัมมาคารวะรู้คุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วเมตตา กิริยาสุภาพอ่อนหวานใช้เรียกขานเด็กๆที่ดี วาจาไพเราะสวัสดี ทุกครั้งที่มีโอกาสทักทายเด็กชายลงท้ายด้วยครับ เด็กหญิงก็รับตอบว่าค่ะได้ ไม่พูดเสียงดังเกินไป ไม่พูดเสียงดังเกินไป แล้วรู้จักใช้คำว่าขอบคุณขอโทษให้เป็นนิสัย หากทำให้ใครเดือดร้อนเคืองคุณ สัมมาคารวะรู้คุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเห็นแล้วเมตตา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆสนุกไหมคะ สำหรับกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงเกี่ยวกับเพลงหนูน้อยมารยาทดีนะคะ แล้วเด็กๆทราบหรือไม่ว่าในเพลงเนี่ยมีอะไรบ้าง เขาพูดถึงอะไรบ้างคะ เขาพูดถึงการมีมารยาทใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนเราก็จะต้องไหว้แล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่ แล้วก็รู้จักพูดคำว่าขอโทษ แล้วก็ให้อภัยใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงก็จะต้องมี คำว่าครับหรือค่ะเป็นหางเสียงใช่ไหมคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ การมีมารยาทนะคะ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเด็กๆมากเลยนะคะ ไปไหนมาไหนจะมีแต่คนเมตตาเรานะคะ และก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันก็คือกิจกรรมผ่อนคลายนั่นเองก็คือกิจกรรม Brain ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ คุณครูก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรม Brain Gym หรือกิจกรรมผ่อนคลายสมองนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูปิงปองก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆเล่นและทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ มีชื่อว่ากิจกรรมกรรไกรไขผ้าไหมนะคะ เดี๋ยวคุณครูปิงปองเนี่ยจะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบที่2ให้เด็กๆทำตามไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ รอบนี้เดี๋ยวคุณครูร้องเพลงให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ กรรไกรไขผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 52บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรนี่นะคะ เพลงมันก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำท่าเด็กๆนะคะ ถ้าเกิดคุณครูร้องว่ากรรไกรให้เด็กๆทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่ก็ให้เด็กๆทำมือแบบนี้นะคะ ไข่แล้วก็ผ้าไหมให้เด็กๆทำมือแบบนี้แล้วก็พอ1ใบนะคะ ให้เด็กๆชูนิ้ว ชี้แบบนี้นะคะ1ใบ แล้วก็พอพูดว่า2บาท50ก็ให้เด็กๆชูเลข2กับเลข5ขึ้นแบบนี้นะคะ2บาท50นี่แบบนี้นะคะ ก็ถ้ามันก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับรอบนี้นะคะ คุณครูปิงปองก็จะร้องไปด้วยแล้วก็ทำท่าไปด้วยให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจดูนะคะ เดี๋ยวพอรอบต่อไปเนี่ยคุณครูปิงปองก็จะให้เด็กทำเองแล้วนะคะ 1 2 3 กรรไกรไขผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 52บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรนี่นะคะ เด็กๆทำได้หรือไม่คะ ง่ายไหมคะเดี๋ยวคุณครูทำให้เด็กๆดูอีกรอบนะคะ กรรไกรไขผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 52บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรนี่ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ เด็กๆจะต้องทำเองแล้วนะคะ มาค่ะ รอบนี้เด็กๆจะต้องทำเองแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ไปด้วยเลยนะคะ รอบนี้เราจะไปแบบสเต็ปช้าๆก่อนนะคะ เรามาทำกัน2มือเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กรรไกรไขผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 52 บาท 1 ใบ ขายผ้าไหม ขายกรรไกร รอบนี้เราไปแบบช้าๆนะคะ รอบต่อไปเดี๋ยวคุณครูขอสเต็ปเพิ่มความเร็วอีกนิดนึงนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 ไปค่ะ กรรไกรขายผ้าไหม ขาย1ใบ2บาท50 52 บาท 1 ใบ ขายผ้าไหม ขายกรรไกร สำหรับวันนี้สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงสนุกกับกิจกรรมของคุณครูวันนี้นะคะ แล้วเราพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไร เด็กๆรอคุณครูปิงปองได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ